ถ้าเราพูดถึงเกมยิงปืน ในเกม Roblox คงหนีไม่พ้นกับเกมนี้ Arsenal เกมยิงปืนสุดมันที่เราสามารถยิงใครก็ได้ แต่ถ้ามึงยิงทีมเดียวกันมันคงจะตายให้มึงอะมีทั้งสามโหมด และมีปืนที่คุณได้เลือกเล่นอย่างมากมาย โดยดูได้จาก trailer นี้เลย มีฮอชนด้วยเหรอวะ ทำไมตอนกูเล่นไม่เห็นมี
Improved maps,
โอ้
cool emotes,
โอ้มีปิ้งด้วยเหรอวะ กูไม่เห็นมี กูไม่เห็นมีให้ปิ้ง พอเข้าเกมมาก็จะมีภารกิจให้คุณได้ทำ และมีสีธีมให้คุณได้เลือกใช้อย่างมากมาย สวยเกิน แล้วยังมี skin ปืนให้คุณได้เลือกใช้ ถ้ามึงมีนะ แต่กูแทบไม่มี แล้วยังมีมีดที่สามารถซื้อได้ในร้านค้า เอฟเฟกต์การตายสุดเท่ อืม เวลาตายมันต้องยิ่งใหญ่ด้วยเหรอวะ และคำพูดคุยถึงสามภาษา
Kill them all. Make them suffer.
ร้านค้า ที่คุณสามารถซื้อตัวละครและสิ่งต่างๆได้ และมีกาชาให้คุณเปิดถึงสี่กาชา ไม่ว่าจะเป็นตัวละคร อาวุธ หรือ skin เออ flare คืออะไรวะ รวมทุกอย่างเหรอ ไม่รู้อะใครรู้ก็เมนไว้ ขอพูดเลยเหอะ กับกาชาเนี่ย กูเกลือตลอด กูไม่เคยได้ของดีๆกับชาวบ้านชาวเมืองเขาเลย เพราะอะไรรู้ไหมเพราะกูไม่เคยสุ่ม แล้วจะมีระบบ gameplay สุดมัน เดี๋ยวเราไปดูเบื้องต้นกันเลยดีกว่า กูจะดูเบื้องต้น กูไม่ได้ไปดูปรับเมาส์ what the fuck รู้อะไรไหมครับเกมเนี้ย เวลาผมเล่นกับเพื่อนอะเวลาแม่งยิงได้อะแม่งบอกแม่งเก่ง พอแม่งโดนยิงแม่งร้องโปร มีใครเป็นแบบนี้ไหมครับ เป็นไว้ใต้คลิปเลยนะครับ กูเจอบ่อยมากเลยเพื่อนกูเนี่ย <laughs> พอจบเกมนะครับ ก็จะมีขึ้นแบบนี้เลย แล้วก็จะมีด่านที่คุณได้เลือกเล่น ไม่สิ ต้องพูดว่าโหวต แล้วก็ยังมี อ่าเขาเรียกว่าอะไรวะ โหมดที่คุณได้เลือกเล่น แล้วก็โหวตให้คุณได้เลือกเล่นอีกรอบโหวตอะไรโหมด แต่จริงๆแล้วเนี่ย เวลากูเลือกอะไรนะ กูไม่เคยได้เล่นหรอก ทีมเราเนี่ย หรือฝั่งตรงข้ามแม่งจะโหวตอีกอันที่กูไม่อยากเล่น ไม่รู้ทำไม ทุกที มามาเดี๋ยวกูจะยิงให้หมด ใครก็ได้มา เซิร์ฟเนี้ยกูเก่ง มาเลย โป้งโป้งโป้งตายสิ ตายดิ มาดิ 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 เออ ยิง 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 โอ้แม่งโปแม่งโปร้องโปเฉย